OKD Network Today Update นะครับ วันนี้วันหยุดมาอัปเดต ออเดอร์จากลูกค้าประจำกันหน่อยนะครับ เป็นออเดอร์จากลูกค้าที่ภูเก็ตนะครับ ก็จัด Wi-Fi ไปใช้งานใน รีสอร์ทนะครับ ด้านขวาก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เป็น TP-Link CPE สองสองศูนย์ นะครับ เป็น CPE Wireless นะครับ ตัวเน้นทิศทางนะครับ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ แท่งๆยาวๆนะครับ ก็ ด้านหน้านี้จะเป็นด้านที่มีสัญญาณออกมาเยอะนะครับ หกสิบ องศานะครับ ก็กวาดไปเลยนะครับ กวาดใช้งานสาดเข้าตัวห้องพักไปเลยนะครับ แรงครับตัวนี้เป็นคลื่น สองจุดสี่ อย่างเดียวนะครับ แต่ว่ากำลังส่งแรงมากนะครับ ตัวนี้มีแรงสองช่องนะครับ รองรับ พี โอ อี นะครับ ถัดมาด้านนี้นะครับ ก็จะเป็น TP-Link EAP สองสองห้า Outdoor นะครับ เป็นตัวกระจายสัญญาณ Wi-Fi รอบทิศนะครับ Dual Band นะครับ ปล่อยทั้ง สองจุดสี่ แล้วก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มาตรฐาน เอ ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ตัวนี้วิ่งอินเทอร์เน็ตนะครับ รองรับได้อยู่ประมาณสัก สี่ร้อย เมกะบิตได้อยู่นะครับ maximum ของเขานะครับ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ ในชุดนะครับ ก็จะมี พี โอ อี ให้ด้วยนะครับ แต่ว่าอันนี้ผม เอามาไม่ครบนะครับ ออเดอร์ไปทั้งสี่ ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็ ไปติดในโซนรีสอร์ทนะครับ ออเดอร์ไป สี่ ตัวนะครับ มี พี โอ อี ให้นะครับ หนึ่งต่อหนึ่ง ก็คือจะเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ผมเอาออกมาไม่หมดไม่ครบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง set up นะครับ แล้วก็ตั้งค่าไปพร้อมใช้งานนะครับ จะทำการเสียบเข้า พี โอ อี Switch นะครับ แล้วก็ Manage นะครับ พร้อมกันนั้นนะครับ ก็จะมีตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ โอ ซี สองร้อย นะครับ เป็น Wi-Fi Controller นะครับ ที่เอามาใช้งานร่วมกับเจ้า อี เอ พี สองสองห้า อันนี้นั่นแหละนะครับ ก็คือประมาณว่า Access Point สี่ ตัวนี้นะครับ อี เอ พี สองสองห้า Outdoor เนี่ย ก็จะทำเป็นชื่อเดียวกันนะครับ เป็น เอส เอส ไอ ดี Roaming นะครับ แล้วก็ชื่อกับรหัสผ่านจะเป็นตัวเดียวกัน เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะไม่หลุดนะครับ โดยผ่านตัวนี้นะครับ ตัว โอ ซี สองร้อย เป็นตัว Control เป็นตัวควบคุมนะครับ อ่า ก็ใครสนใจก็ทักกันมาได้นะครับ สำหรับ Wi-Fi Solution ที่เป็น อ่า outdoor นะครับ จะ outdoor จะ indoor นะครับ ติดตั้งงาน Wi-Fi ในหอพัก รีสอร์ท นะครับ อพาร์ตเมนต์ หรือว่า Wi-Fi ตามบ้านในสวนในฟาร์ม ก็ ทักกันมาได้นะครับ ไลน์ แอดนะครับ เป็น ไลน์ Official ก็ แอส ไอ โอ เค ดี Network ครับ